Destiny Rogers เป็นใคร วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันสำหรับสาวน้อย Destiny Rogers ที่จะมาร่วมงานกับ Mark Tuan ในซิงเกิลล่าสุดนี้ Destiny Rogers เป็นนักร้องสาวชาวอเมริกัน ปัจจุบันเธออายุ 21 ปี อาศัยอยู่ที่ LA เช่นเดียวกันกับ Mark Tuan ดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่ทั้งสองคนจะมาร่วมงานกัน Destiny Rogers มีผลงานที่มีชื่อเสียงอย่าง Tomboy ซึ่งล่าสุด Tomboy ก็ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาใช้ประกอบการเต้นของ Lisa Blackpink ทำให้ Destiny มีความคิดเปิดในการร่วมงานกับ K-pop มากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเห็น Destiny Rogers มาร่วมงานกันกับ Mark Tuan ที่เป็นไอดอล K-pop Destiny Rogers เปิดตัวซิงเกิลแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ชื่อว่า Tomboy ปัจจุบันเธอมีผู้ติดตามทาง YouTube ประมาณ 500,000 คน ซิงเกิล Tomboy ของเธอมียอดวิวอยู่ที่ 20 ล้านวิว ณ ปัจจุบัน Destiny Rogers ชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็ก โดยเมื่อดูจากช่อง YouTube ของเธอแล้วมีการอัพคลิปลงไปตั้งแต่เมื่อ 8 ปีที่แล้ว ซึ่งขณะนั้นเธออายุได้เพียง 13 ปี เธอฝึกเล่นกีตาร์ตั้งแต่อายุ 10 ขวบ โดยอาศัยการฝึกจากการดูวิดีโอของ Justin Bieber และแน่นอนเธอมี Justin Bieber เป็นแรงบันดาลใจในการเข้าสู่วงการดนตรี จากผลงานเพลงและเสียงร้องของเธอ หวังว่าเราคงจะได้ฟังผลงานดีๆ ที่เธอจะทำงานร่วมกันกับ Mark Tuan ในเร็วๆนี้ และหวังว่าทั้งคู่จะมีงานด้วยกันหลังจากนี้ด้วย